เด็ก67ตอบข้อนี้ได้ไหม แนวนี้เนี่ยออกข้อสอบทุกปีเลย วันก่อนพี่ถามข้อนี้ไป เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยพี่มาเฉลยนะ ถ้าน้องลองดู choice เนี่ยมันจะเป็นรูปแบบคำเชื่อม ซึ่งน้องก็ต้องแยกให้ได้นะ ว่ามันเป็นกลุ่มที่เสริมใจความกัน ขัดแย้งกัน เป็นเงื่อนไข เป็นเหตุผล หรือว่าเป็นการยกตัวอย่าง โจทย์เขาบอกว่าในห้องเรียนศตวรรษที่ 21 ที่มัน ideal ที่มันอยู่ในอุดมคติเนี่ย นักเรียนก็จะรู้สึกตื่นเต้นในการไปโรงเรียน แล้วมันก็จะไม่มี discipline problems ก็คือไม่มีปัญหาเรื่องระเบียบวินัย อะไรสักอย่าง ทุกคนเนี่ย eager to learn กระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ ข้อนี้พี่เฉลยนะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ choice ที่ 2 นี่เอง because น้องลองไปแทนดู ถ้าไปแทนปุ๊บเขาก็จะบอกว่าในห้องเรียนที่อุดมคติเนี่ย นักเรียนทุกคนก็จะตื่นเต้นอยากไปโรงเรียน ไม่มีปัญหาเรื่องระเบียบวินัย เพราะว่าทุกคนเนี่ยกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้อ่ะอันนี้ถ้าไปแทนปุ๊บความหมายก็ make sense เลย ถ้าตอบถูกเก่งมากเลย ถ้าน้องคนไหนตอบผิดเนี่ยอย่าลืมทวนด้วยนะ